ถ้าคุณเก็บหญิงชราที่ถูกทอดทิ้งไว้เพียงหนึ่งคืน คุณจะกล้ารับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันถัดไปหรือไม่ คืนที่เงียบสงัดกลับเปลี่ยนเป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงกระซิบเรียกชื่อดังขึ้นจากทุกมุมห้อง และสิ่งที่พากินเห็นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อพากิน เขาเป็นคนทำงานในเมืองใหญ่ ทุกวันกลับบ้านดึก หัวใจเต็มไปด้วยความว่างเปล่า คืนนั้นฝนตกปรอยๆ ไฟขณะนกกระพริบสลับมืดสลัว เขาเดินลัดเลาะผ่านตรอกเงียบ ได้ยินเสียงไอเบาๆจากมุมกำแพง เมื่อหันไปเขาเห็นหญิงชราผอมแห้ง ผมขาวยุ่งเหยิง เสื้อผ้าเก่าขาด นั่งกอดเข่าตัวสั่น กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นสนิมจากรั้วเหล็ก เสียงน้ำหยดจากหลังคารั่วดังชัด หัวใจพาคินเต้นแรง เขาไม่อาจเดินผ่านไปได้ เขาก้าวเข้าไปถาม แววตาของหญิงชราขุ่นมัว แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เสียงเธอสั่นเครือขอเพียงที่พักหนึ่งคืน พากินลังเลแต่สุดท้ายก็พยุงเธอขึ้น เขาพาเดินฝ่าสายฝนกลับอพาร์ตเมนต์ บันไดคอนกรีตชื้นเย็น ไฟนีออนบนเพดานกระพริบวูบวาบ เมื่อถึงห้อง พากินหยิบผ้าห่มเก่า กาต้มน้ำส่งกลิ่นไอน้ำอุ่นๆ เขาแบ่งข้าวสวยกับแกงถุงเล็กให้เธอ หญิงชรานั่งกินเงียบๆ เสียงเคี้ยวเบาๆดังท่ามกลางความเงียบ เธอยกตาขึ้นมามองเขา สายตานั้นทำให้พากินรู้สึกขนลุกโดยไม่รู้เหตุผล คืนนั้นเขาหลับไม่สนิท เสียงฝนสาดกระจกดังเป็นจังหวะ บางครั้งเหมือนมีเสียงฝีเท้าเบาๆในห้อง แต่ทุกครั้งที่ลืมตาขึ้นเขาไม่เห็นอะไร รุ่งเช้า แดดยามเช้าส่องลอดม่านบางๆ พากินลุกขึ้นจากเตียง แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น หญิงชรานั่งนิ่งอยู่กลางห้อง รอยยิ้มแปลกประหลาดปรากฏบนใบหน้า เธอกำลังจ้องมองเขา และสิ่งรอบตัวในห้องเปลี่ยนไปอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เฟอร์นิเจอร์ในห้องไม่เหมือนเดิม โต๊ะไม้ที่เคยเก่าโทรมกลับกลายเป็นโต๊ะไม้ขัดเงา กลิ่นหอมดอกไม้ลอยบอนอยู่ในอากาศ ผ้าม่านสีซีดถูกแทนด้วยผ้าไหมลายสวยงาม พาคินกระพริบตาแรงๆ เขานึกว่าตัวเองยังฝัน แต่ทุกอย่างชัดเจนเกินไป เสียงนาฬิกาแขวนเดินเป็นจังหวะหนักแน่น หญิงชราลุกขึ้นยืนช้าๆ ดวงตาของเธอแวววาวประหลาด เสียงเธอเรียบแต่เต็มไปด้วยพลังที่บอกไม่ถูก เจ้าช่วยฉันไว้หนึ่งคืน แต่วันนี้ฉันจะช่วยเจ้าเปลี่ยนทั้งชีวิต ขนบนแขนพากินลุกสู้ อากาศในห้องเริ่มเย็นลงทั้งที่แดดยามเช้าส่องแรง เขารู้สึกเหมือนมีกระแสไฟบางอย่างไหลผ่านร่าง เสียงลมหายใจของตัวเองดังก้องในหู หญิงชรายกมือขึ้น บนฝ่ามือเต็มไปด้วยรอยสัญลักษณ์แปลกตา แสงสีทองเจือหมอกควันปรากฏรอบตัวเธอ พื้นห้องสั่นสะเทือนเบาๆ พากินถอยหลังจนชนผนัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ภาพตรงหน้าคือหญิงชราที่เขาเก็บมาจากตรอกมืดเมื่อคืน แต่วันนี้เธอกลายเป็นสิ่งที่ไม่ควรเป็นไปได้เลย แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบห้อง เหมือนมาจากทุกมุม เหมือนหลายร้อยเสียงซ้อนกัน เรียกชื่อเขาทีละคำชัดเจน พากิน พากิน เขาอ้าปากจะถามแต่เสียงขาดหาย ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอยิ่งกว่าสิ่งใดที่เขาเคยพบเจอ พากินยืนนิ่ง ร่างกายเขาไม่ตอบสนอง ดวงตาจ้องไปที่หญิงชราตรงหน้า รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจแทบแตกสลาย เธอก้าวเข้ามาช้าๆ พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าส่งเสียงเอ็ดอาด ทุกก้าวเหมือนกดทับลงบนหน้าอกของพากิน หายใจติดขัด เสียงกระซิบยังดังรอบห้อง พากิน พากิน ชัดเจนขึ้นทุกวินาที เหมือนมีใครนับไม่ถ้วนซ่อนอยู่ในผนัง เขาพยายามขยับริมฝีปาก เสียงสั่นแผ่ว คุณคุณเป็นใคร หญิงชราหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นก้องสะท้อน ไม่เหมือนเสียงของคนเพียงคนเดียว แต่เหมือนมีร้อยเสียงซ้อนทับกัน เธอเอื้อมมือมาลูบผนังห้อง สัญลักษณ์แปลกประหลาดปรากฏขึ้น แสงสีทองผสมเงาดำวาบขึ้นมา เหมือนผนังกลายเป็นผืนผ้าเคลื่อนไหวได้ เจ้ามองเห็นหรือไม่ เธอถาม เสียงทุ้มต่ำสั่นสะเทือนในอก พากินพยักหน้าแม้หัวใจจะเต้นแรงจนเจ็บ ภาพตรงผนังเริ่มปรากฏ เป็นบ้านเก่าไม้สักที่กำลังไหม้ เสียงคนร้องไห้ดังแทรก เงาผู้หญิงคนหนึ่งกอดลูกเล็กๆไว้แน่น กลิ่นไม่ชัดเจนเข้าจมูก พาคินสะอื้นโดยไม่รู้ตัว เขายกมือปิดปากน้ำตาไหล เพราะภาพนั้นสมจริงราวกับอยู่ตรงหน้า หญิงชราหันมามอง นี่คืออดีตและเป็นโซ่ที่ผูกพันชีวิตของฉัน พาคินสั่นสะท้าน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเห็นสิ่งนี้ แต่ภายในใจกลับรู้สึกผูกพันแปลกๆ เหมือนบางสิ่งเชื่อมโยงเขากับหญิงชรา เธอเดินเข้ามาใกล้จนพากินสัมผัสได้ถึงกลิ่นตัว ไม่ใช่กลิ่นสกปรก แต่เป็นกลิ่นหอมสมุนไพรปนกลิ่นไม้เก่าแก่ กลิ่นนั้นทำให้หัวใจเขาวูบวาบ เจ้าคือคนที่ฉันรอคอย เสียงเธอหนักแน่น หนึ่งคืนที่เจ้ามอบให้ได้ปลดพันธนาการของฉัน พาคินตะลึง พันธนาการอะไร คุณหมายถึงอะไร หญิงชรานิ่งไปครู่หนึ่ง ดวงตาเธอสะท้อนแสงจนเหมือนเปลวไฟ ฉันถูกสาปถูกลืมและถูกทอดทิ้งมานานแสนนาน เสียงกระซิบรอบห้องดังแรงขึ้น เหมือนเสียงคร่ำครวญ เหมือนคนจำนวนมากร้องเรียกหาใครสักคน เสียงเหล่านั้นบาดหูจนพาคินอยากปิดหูหนี แต่เขาทำไม่ได้ ร่างกายยังคงถูกตรึงไว้กับผนัง ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความกลัวและความงุนงง หญิงชราวางมือบนนอกเขา ทันใดนั้นภาพมากมายก็พุ่งเข้าสู่สายตา เขาเห็นทุ่งนาเก่าแก่ เห็นบ้านไม้หลังเล็กที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เห็นหญิงสาวในวัยเยาว์ยิ้มสดใส และภาพเปลี่ยนเป็นความมืด ไฟลุกโชนเถ้าถ่าน เสียงร้องโหยหวนดังแทรก ความสิ้นหวังท่วมท้นเข้ามาในจิตใจ พาคินสะดุ้ง เขาแทบจะล้มแต่ร่างกายยังถูกตรึงไว้ เหงื่อท่วมหน้าผาก เขาหอบหายใจแรง นี่คือสิ่งที่ฉันแบกรับหญิงชราพูด และเจ้าคือคนที่จะเลือกจะปลดปล่อยหรือจะผูกพันต่อไป พาคินสั่นสะท้าน เขาไม่รู้ว่าต้องตอบอย่างไร แต่ความจริงตรงหน้ามันเกินกว่าความเข้าใจ แสงในห้องเริ่มกระพริบแรง หลอดไฟนีออนแตกเสียงดัง ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืด เหลือเพียงแสงจากสัญลักษณ์บนผนัง เสียงหัวใจพาคินดังในหู ตึกตึกตึก เขากัดฟันพยายามขยับ และในที่สุดร่างกายก็คลายจากการตรึง เขาทรุดตัวลงบนพื้นไม้ หอบหายใจเหมือนคนจมน้ำขึ้นมา เขาเงยหน้ามองหญิงชราอีกครั้ง เธอยืนอยู่กลางห้องในแสงสลัว เลือกเถิดพากิน เธอกล่าว หากเจ้ารับไว้ชีวิตเจ้าจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่หากเจ้าปฏิเสธเจ้าจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงของเธอดังเหมือนสายฟ้าในใจ พากินกลืนน้ำลาย เขามองไปรอบห้องที่เปลี่ยนรูปร่างไม่หยุด บางครั้งเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเขา บางครั้งกลับกลายเป็นบ้านไม้เก่าแก่ที่กำลังลุกไหม้ โลกทั้งโลกเหมือนจะถล่มทลายลงมาตรงหน้า เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงเวลา อดีตปัจจุบันอนาคตปะปนกันจนแยกไม่ออก หญิงชรายกมือขึ้นอีกครั้ง สัญลักษณ์บนฝ่ามือส่องสว่างกว่าเดิม รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ แววตานั้นเหมือนกำลังทดสอบเขา พาคินสั่นไปทั้งร่าง ในใจมีทั้งความกลัวความสงสารและความสับสน เขาไม่รู้ว่าการเลือกที่เธอพูดถึง จะนำพาเขาไปสู่อะไร แต่อีกเสียงในใจแผ่วเบา บอกว่าหากเขาถอยตอนนี้เขาอาจเสียบางสิ่งไปตลอดกาล พากินนั่งหอบ หัวใจเต้นถี่ มือสั่น เหงื่อไหลท่วมแผ่นหลัง หญิงชรายังคงยืน ร่างเล็กผอมบาง แต่เต็มไปด้วยพลังลึกลับ รอยยิ้มของเธอยังคงอยู่ แสงบนฝ่ามือเธอส่องวาบ สัญลักษณ์เคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิต มันหมุนวนเหมือนวงล้อไฟ ทุกการหมุนส่งเสียงฮือฮาในอากาศ เสียงกระซิบยังดัง พากินเลือกเลือก เหมือนคนหลายร้อยกำลังรอคำตอบ เขาเงยหน้ามอง ดวงตาสั่นไหว ผม ผมต้องเลือกอะไร หญิงชราก้าวเข้ามา ฝ่าเท้าเปล่ากดลงบนพื้นไม้ เสียงเอียดอาดดังก้อง บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เลือกที่จะรับหรือปฏิเสธ น้ำเสียงของเธอหนักแน่น เหมือนค้อนกระแทกลงกลางใจ ถ้าเจ้ารับเจ้าจะเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น เจ้าจะถือพันธะที่ใหญ่เกินกว่าชีวิตธรรมดา เจ้าจะเป็นสายเชื่อมอดีตและปัจจุบัน เธอหยุดหายใจชั่วครู่ แล้วเอ่ยต่อ ถ้าเจ้าปฏิเสธ เจ้าจะสูญเสียทุกสิ่งที่เจ้ารัก ทั้งสิ่งที่เจ้ามีและสิ่งที่เจ้าจะมีในวันข้างหน้า คำพูดนั้นบาดลึก พากินรู้สึกเหมือนถูกกดดันจากทุกทิศทาง เสียงหัวใจดังรัว ร่างกายสั่นสะท้าน เขามองไปรอบห้อง ภาพยังคงสลับ อพาร์ตเมนต์เล็กๆ บ้านไม้เก่า ทุ่งนาโบราณ และไฟที่ลุกไหม้ เขาเห็นเด็กเล็กวิ่งเล่น เสียงหัวเราะสดใสดังในอากาศ แต่ทันใดนั้นกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ทุกอย่างถูกเผาผลาญเป็นเถ้าถ่าน กลิ่นควันลอยเข้าจมูก แสบคอ เขาไอแรง น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว หญิงชรายืนมอง สายตาของเธอเหมือนกำลังทดสอบ เจ้าจะหนีหรือไม่พากิน เจ้าจะหันหลังให้ความจริงหรือไม่ เขาสั่นหัว ผมไม่เข้าใจ ทำไมต้องเป็นผม ผมแค่ช่วยคุณเพราะไม่อยากเห็นใครลำบาก แค่นั้นจริงๆ หญิงชรายิ้มบาง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพียงเพราะบังเอิญ คืนที่ฝนตกนั้นคือการทดสอบ และเจ้า คือผู้ถูกเลือก เสียงกระซิบรอบห้องดังขึ้นอีก หนักกว่าเดิม เหมือนฟ้าร้องในหู ผู้ถูกเลือก ผู้ถูกเลือก พากินเอามือกดหู แต่เสียงไม่หยุด มันแทรกเข้าไปในหัว เขาเกือบจะกรีดร้องออกมา ทันใดนั้น หญิงชราก็เอื้อมมือมาจับไหล่เขา แสงจากฝ่ามือพุ่งเข้าสู่ร่างกาย ความร้อนแล่นผ่านเส้นเลือด เขาร้องเสียงหลง ภาพใหม่ปรากฏตรงหน้า เขายืนอยู่กลางทุ่งกว้าง ท้องฟ้ามืดมิด สายลมแรงจนหญ้าโค้งก้ม มีเงาคนมากมายรายล้อม พวกเขาสวมชุดเก่าแก่ ใบหน้าเลือนราง แต่ดวงตาทุกคู่หันมาจ้องเขา เสียงพึมพำดังรอบตัว เหมือนการสวด เหมือนการร้องไห้ หรือเหมือนคำสาป เขาแทบล้ม หัวใจเต้นแรง ดวงตาพร่ามัว หญิงชรายืนอยู่กลางฝูงเงา ร่างเธอไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่หญิงชราผอมแห้งอีกแล้ว แต่เป็นหญิงสาวงามในชุดโบราณ ผมยาวดำขลับ ใบหน้าเต็มไปด้วยราศี นี่คือฉันในอดีต เธอกล่าว เสียงชัดเจนก้องไปทั่วทุ่ง และนี่คือวิญญาณที่ถูกผูกไว้กับฉัน พากินอ้าปากค้าง เขาแทบไม่เชื่อสายตา หญิงชราที่เขาพามาบ้าน กลายเป็นหญิงสาวสวยสง่า เหมือนเจ้าหญิงในตำนาน เธอก้าวเข้ามาใกล้ สายตาคมกริบ ฉันถูกสาปเพราะความผิดที่ไม่ได้ก่อ และมีเพียงคนที่เลือกช่วยด้วยหัวใจบริสุทธิ์ เท่านั้นที่จะปลดพันธนาการนี้ได้ เธอหยุดตรงหน้า ดวงตาสบกับพากิน คนนั้นคือเจ้า พากินสั่นหัว ไม่ผมเป็นแค่คนธรรมดา ผมไม่มีพลังอะไร ผมไม่เข้าใจเลย หญิงสาวยกมือแตะอกเขาอีกครั้ง เสียงหัวใจดังสะท้อน ทันใดนั้นภาพใหม่ก็พรั่งพรู เขาเห็นตัวเองในวัยเด็ก นั่งอยู่ข้างยาย ยายเล่าเรื่องเก่าแก่ให้ฟัง เรื่องคำสาปเรื่องบรรพบุรุษ เรื่องหญิงสาวผู้ถูกเผาทั้งที่บริสุทธิ์ ภาพสลับไปมา เขาเห็นใบหน้ายายชัดเจน แววตาอบอุ่น แล้วเสียงยายดังก้องในหู พากินวันหนึ่งเจ้าจะพบเธอ เขาตกใจสุดขีด นี่คือสิ่งที่เขาลืมไปนาน เรื่องเล่าของยายที่เคยฟังเมื่อตอนเด็ก มันกลับมาในความทรงจำ และตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เขามองหญิงสาวอีกครั้ง หัวใจสั่นสะท้าน นี่คือหญิงคนนั้น คือเรื่องเล่าที่เคยได้ยิน เจ้าเห็นแล้ว เธอกล่าว เจ้าไม่อาจปฏิเสธได้อีก เสียงวิญญาณรอบทุ่งดังหนักขึ้น พวกเขาโอบล้อมเข้ามา ยื่นมือมาทางพากิน มือโปร่งแสงหลายร้อยคู่ สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือก เขากรีดร้อง ร่างสั่นสะท้าน มือพยายามปัดออก แต่ยิ่งปัดยิ่งมีมือเพิ่มมากขึ้น หญิงสาวยกมือขึ้น ทันใดนั้นวิญญาณทั้งหมดหยุด บรรยากาศเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงลมพัดแรง เธอมองพากิน เจ้าจะรับหรือไม่ หัวใจเขาแทบแตก สมองหมุนติ้ว แต่ภาพยายที่ยิ้มในความทรงจำยังคงชัดเจน คำพูดยังคงก้องอยู่ วันหนึ่งเจ้าจะพบเธอ เขาหลับตาแน่น สูดลมหายใจ และพูดออกมาเสียงสั่น ผมรับ ทันทีที่คำพูดหลุดออกมา ทุ่งทั้งทุ่งสว่างวาบ เสียงระเบิดดังสะท้อน วิญญาณรอบตัวหายไปในพริบตา เหลือเพียงความเงียบลึก หญิงสาวยิ้ม น้ำตาไหลริน เจ้าปลดปล่อยพวกเขาแล้ว เธอหายใจยาว ร่างกายเริ่มกลับกลายเป็นหญิงชราอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ใบหน้าอ่อนโยน ไม่มีรอยทุกข์ มีเพียงความสงบ พากินมองตะลึง หัวใจยังเต้นแรง แต่ในอกกลับอบอุ่นแปลกประหลาด หญิงชราพูดเสียงแผ่ว ขอบใจเจ้ามากพากิน เจ้าทำให้ฉันเป็นอิสระ และตั้งแต่นี้ชีวิตเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทันใดนั้น ร่างเธอค่อยๆจางหาย เหมือนหมอกที่ถูกลมพัด เหลือเพียงกลิ่นหอมสมุนไพรบางเบาในอากาศ พาคินยืนอยู่ลำพัง ห้องกลับคืนสู่สภาพเดิม อพาร์ตเมนต์เล็กๆเก่าโทรม ผ้าม่านซีจาง โต๊ะไม้มีรอยขีดข่วน แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างในกาย สายตาเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น เสียงกระซิบแผ่วเบายังคงอยู่ เขาทรุดนั่งลง หายใจแรง มือกำแน่น แล้วตระหนักว่า หนึ่งคืนที่เขาพาหญิงชรากลับบ้าน ได้เปลี่ยนทั้งชีวิตไปตลอดกาล พากินนั่งนิ่ง หัวใจยังเต้นถี่ เสียงลมหายใจดังสะท้อนในห้องเงียบ เขาพยายามขยับตัว แต่ร่างยังหนัก เหมือนมีบางสิ่งกดทับไว้ กลิ่นสมุนไพรยังลอยอบอวล กลิ่นหวานปนขม แทรกเข้าทุกอณูอากาศ เหมือนจะฝังเข้าไปในเส้นเลือด เขามองไปที่พื้น รอยสัญลักษณ์ยังคงเรืองแสง แม้หญิงชราจะจางหายไปแล้ว แต่แสงนั้นยังคงอยู่ รอยนั้นหมุนช้าๆ เหมือนเกลียวไฟ แต่ทุกครั้งที่มันหมุน เสียงกระซิบก็ดังแทรกขึ้น พากินพากิน เสียงเรียกเบาแต่ชัด เหมือนกระซิบจากใต้พื้นดิน เขากลืนน้ำลาย ความกลัวปะปนกับความสงสัย นี่มันยังไม่จบใช่ไหม เสียงในใจถามตัวเอง ทันใดนั้น อากาศรอบห้องเย็นลง กระจกหน้าต่างขึ้นฝ้า ไอน้ำเกาะหนาเหมือนมีหมอกจากด้านใน เสียงเคาะดังขึ้น ก๊อกก๊อก ดังมาจากประตูไม้เก่า พาคินสะดุ้ง หัวใจแทบหลุด เขาหันไปมองประตู มือสั่นไม่กล้าเอื้อม เสียงเคาะดังอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม ก๊อกก๊อกก๊อก เขาหายใจถี่ ตัดสินใจลุกขึ้นอย่างยากลำบาก ก้าวไปที่ประตู มือสั่นเท้ายื่นไปจับลูกบิด เขาหยุด หูแนบไปที่บานประตู ไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองที่สะท้อน เขารวบรวมความกล้า แล้วหมุนลูกบิดช้าๆ เสียง แกรก ดังเบา ประตูค่อยๆเปิดออก ตรงหน้าคือความว่างเปล่า โถงทางเดินมืดสนิท ไฟนีออนบนเพดานกระพริบวูบวาบ เสียงไฟฟ้าซ่าเบาๆ เขามองซ้ายมองขวา ไม่มีใคร เงียบว่างเปล่า แต่พอเขาจะปิดประตู สายตาก็เหลือบไปเห็น เงาร่างเล็กนั่งก้มตัวอยู่ปลายทางเดิน ร่างนั้นผอมบาง ผมขาวรุ่ยร่าย ไหล่สั่นเหมือนกำลังร้องไห้ พากินขนลุกซู่ เธอกลับมาแล้วหรือ เสียงในใจสั่นเครือ เขาก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ร่างเงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แม้จะไกลแต่เขามองเห็นดวงตาชัดเจน ดวงตาสีแดงวาบ จ้องตรงมาที่เขา ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความว่างเปล่าและความเจ็บปวด ทันใดนั้นไฟนีออนดับวูบ ทั้งโถงมืดสนิท เสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พากินปิดประตูแทบไม่ทัน ปัง เสียงประตูกระแทกสั่นสะเทือน เขากดตัวแนบกับบานประตู เหงื่อไหลท่วม เสียงฝีเท้ายังคงดังอยู่ด้านนอก วงเวียนไปมา เหมือนกำลังรอให้เขาเปิด เขาหลับตา ภาวนาให้มันหายไป แต่เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากข้างในห้อง เขาหันกลับ สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ตรงกลางห้อง มีเงาโปร่งแสงหลายสิบร่าง ชายหญิงเด็กเล็กคนชรา ทุกคนสวมเสื้อผ้าโบราณ ใบหน้าซีดเศร้าและว่างเปล่า พวกเขายืนล้อมรอบ สายตาทุกคู่หันมาที่พากิน เสียงกระซิบรวมกัน เจ้าคือผู้เลือก เจ้าคือผู้แบก พากินถอยหลังจนชนผนัง มือสั่นเทา ผม ผมทำอะไรไปกันแน่ หนึ่งในเงาก้าวออกมา เป็นเด็กหญิงเล็กๆ เธอยกมือขึ้นชี้มาที่เขา ช่วยเราด้วย เสียงนั้นใสแต่สั่นไหว ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา พาคินใจแทบแตกสลาย เขายกมือขึ้นสั่นๆ ผม ผมจะช่วย ทันใดนั้น เงาทั้งหมดพุ่งเข้าหาเขาพร้อมกัน ร่างโปร่งแสงทะลุเข้ามาในตัว ความเย็นแล่นผ่านเส้นเลือด เหมือนน้ำแข็งไหลไปทั่วร่าง เขากรีดร้อง ร่างกายสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่เขาไม่ล้ม เขายืนนิ่ง ทุกเงาหายเข้าไปในร่างเขาทั้งหมด ห้องกลับเงียบสนิท เหลือเพียงพาคินที่ยืนหอบ เขารู้สึกหนัก เหมือนมีหลายชีวิตอยู่ข้างใน เสียงกระซิบยังคงดังในหัว แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงขอความช่วยเหลือ แต่เป็นเสียงขอบคุณ เขาทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหล หัวใจเต็มไปด้วยความสับสน ทั้งกลัวทั้งสงสารทั้งโกรธ ทันใดนั้น ภาพในหัวก็พรั่งพรูอีกครั้ง เขาเห็นอดีตของวิญญาณแต่ละตน บางคนถูกเผาในไฟ บางคนหายไปในสงคราม บางคนตายด้วยความอยุติธรรม เขารู้สึกเจ็บปวดราวกับเป็นตัวเอง ร่างกายสั่นสะท้าน เหมือนจะฉีกขาด แล้วเสียงหญิงชราดังขึ้นในหัว นี่คือสิ่งที่เจ้ารับไว้ นี่คือพันธะที่ไม่มีใครหนีได้ เขาหายใจแรง ตะโกนออกมา ทำไมต้องเป็นผม เสียงหัวเราะเบาๆตอบกลับ พระเจ้ามีหัวใจ พระเจ้าไม่เดินผ่านฉันคืนนั้น พระเจ้าเลือก พากินทรุดตัวลง มือกดพื้นแน่น เขาอยากหนี แต่รู้ว่าไม่มีทางแล้ว เขาคือผู้แบกวิญญาณเหล่านี้ เขาคือสายเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน และตั้งแต่นี้ไป ชีวิตของเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับแสงแดดอุ่นที่ส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่า พากินค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นหลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เขาหันไปมองรอบห้องแต่หญิงชราที่เขาเก็บมาจากตรอกมืดไม่อยู่แล้ว โต๊ะไม้และผ้าม่านที่เปลี่ยนไปเมื่อคืนนี้กลับกลายเป็นเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความฝัน แต่หัวใจของพากินกลับรู้ดีมันไม่ใช่แค่ฝันแน่ บนโต๊ะมีเพียงกล่องไม้เล็กๆวางไว้อย่างเงียบงัน สลักลายแปลกตาและมีกระดาษเก่าพับเก็บอยู่ด้านใน ตัวอักษรโบราณนั้นแปลได้เพียงบางคำว่า ชีวิตใหม่เริ่มต้นแล้ว ภาคินยกกล่องขึ้นแนบอก ความอบอุ่นจากมันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างคอยนำทาง เขาเข้าใจแล้วว่าการช่วยเหลือหญิงชราเพียงหนึ่งคืน ได้เปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาล จากวันนั้นภากินไม่เคยเห็นหญิงชราคนนั้นอีกเลย แต่ทุกครั้งที่เขาตัดสินใจทำสิ่งสำคัญในชีวิต เสียงกระซิบที่เรียกชื่อเขาในคืนนั้น จะดังขึ้นมาในความทรงจำเสมอ เขาไม่อาจอธิบายได้ว่าเธอคือใคร เทพภูตหรือเพียงวิญญาณที่หลงเหลือจากกาลเวลา แต่สิ่งที่เขามั่นใจคือเธอได้มอบบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ภากินเดินออกจากบ้านด้วยหัวใจที่หนักแน่นกว่าเดิม โลกภายนอกยังคงวุ่นวายเหมือนเดิม แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความสงบ และเสียงกระซิบเบาๆที่คอยย้ำเตือนว่า ทุกการให้เล็กน้อยอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของใครบางคนได้ เรื่องราวของเขากับหญิงชราจึงจบลงตรงนี้ ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยการค้นพบความจริงที่งดงามที่สุด นั่นคือพลังแห่งความเมตตา จบ